สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการพิมพ์ยังไงให้มันเร็วขึ้นนะครับ เมื่อก่อนผมเนี่ย ความเร็วในการพิมพ์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 20 คำต่อวินาทีนะครับ ซึ่ง อันเนี้ยเป็น ความเร็วเมื่อตอนประมาณ 2 ปีที่แล้วของผมนะครับ ตอนที่ผมเข้ามาเรียนการเขียนโปรแกรมใหม่ๆนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมความเร็วอยู่ที่ ประมาณ 65 นะครับ โดยที่ผมจะพิมพ์ให้ทุกท่านดูก่อนนะครับ ประมาณ 30 วินาทีนะครับ โอเคแป๊บหนึ่งนะ ซึ่งเว็บที่ผมใช้ในการพิมพ์เนี่ยก็จะเป็น Monkey Type นะครับ เรามันโหลดนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างสวยงามนะครับในการพิมพ์ ก็มาเริ่มกันเลย เวลาพิมพ์เนี่ยผมพยายามที่จะพิมพ์ไม่ให้มัน ผิดบ่อยนะครับ เพื่อที่จะไม่เสียเวลาต้องมาลบแล้วก็พิมพ์ใหม่ พยายามพิมพ์ให้มันถูกตั้งแต่แรกนะครับ แต่ก็ยังผิดอยู่ก็ประมาณ 45 ไอ้54 คำนะครับ ไอ้ actually correct ก็ AACC เนี่ยนะไม่รู้ความถูกต้องประมาณนั้นนะครับ ก็ 95% นะประมาณนี้นะ โอเค ทีนี้ผมก็จะบอกเทคนิคนะครับว่าทำยังไงให้มันพิมพ์ได้ เร็วขึ้นนะครับ ซึ่งหลักๆผมจะใช้เนี่ยจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ วิธีของผมก็คือการพิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่ผมจะพยายามพิมพ์สู้กับตัวเองแบบนี้นะครับเห็นไหมมันจะเห็นที่เราเคยพิมพ์มาก่อน ทีนี้เวลาพิมพ์เนี่ยผมจะพยายามไม่มองเป็นพิมพ์นะครับ ก็คือพิมพ์ผิดก็คือจะพิมพ์ใหม่ โดยที่ ยัง ไม่มองแป้นพิมพ์นะครับ คืออาจจะมองตอนที่มันเริ่มใหม่ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดพิมพ์อยู่เงี้ยผมจะพยายามควานหาเอาเองนะครับ โดยที่ไม่มองแป้นพิมพ์นะ พิมพ์ยังไงก็ได้ไม่มองแป้นพิมพ์ครับมันจะเร็วมากๆ แล้วก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ ถ้ามันน้อยเราก็อาจจะพิมพ์ใหม่ คือผมเน้นที่ความถูกต้องมาก่อนนะครับ คือความถูกต้องเนี่ยต้อง 80 ขึ้น ถึงจะเป็นอะไรที่ยอมรับได้นะครับ แล้วเราค่อยมาพัฒนาความเร็วในการพิมพ์ให้มากขึ้นทีหลังนะครับ โดยหลักๆ เราต้องพิมพ์ให้มันถูกก่อนนะครับเป็นอันดับแรกนะ